เอาล่ะ ผมขอสวัสดีทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยู่กับช่อง Zaff Kondee เหมือนเดิมกับไอคนที่ชื่อเซฟนะครับ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเซฟด้วย กลุ่มไลน์ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ ส่วนลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปเลย ซึ่งวันนี้จะมาเล่น Slap Battle นะครับ แล้วก็วันนี้นะเป็นวันสงกรานต์นะ ซึ่งที่อื่นอาจจะยังไม่หมดแต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์แล้ว แต่ที่อื่นอาจจะยังไม่หมดนะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ เงินทองไหลมาเข้ามาเทมานะคะโอเค ฟอร์มนี้ก็เป็นคนเลย ซึ่งตอนนี้ผมมีค่า slap อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ซึ่งแน่นอนมันก็คืออันนี้ ได้มากสุดนะ โอ้ย ซึ่งเราจะไม่ใช้อันนั้น แต่เราจะใช้ตั้งแต่อันนี้ จนไปถึงอันนี้ โดยทุกครั้งที่เราตายเราจะต้องเปลี่ยนถุงมือ โดยสามอันเนี่ยจะเป็นถุงมือเรา เริ่มจากอันแรกศูนย์อันก็คืออ่า default นะครับ power ห้าสิบ speed สิบ แล้วก็ ability fast blade กับ P E to I to use it อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก ซึ่ง skill ก็คือตดนะ เนี่ย ตดแล้วมันจะแบบ แบบไหนวะ เออ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย อืมเนี่ยมันจะเพิ่ม ซึ่งอย่างแรกที่เราจะไปเก็บของก็คือการที่เรานั้นจะไปเอาต้นผลไม้มือ ซึ่งอย่าไปแตะไอ้ก้อนเหลี่ยมๆนี้ ไม่งั้นคุณจะเละเป็นขี้
โอเค เมื่อกี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งสิ้น
Guys เป็นเรื่องเสียว right เฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่นอนไม่มีใครเห็นอะไรอีกเมื่อกี้อีก ไม่มีอะไรเลย จริงๆนะว้าไม่ไหวกับช็อตนี้แหละตัดออกไปเถอะ
พี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินคลายคนพันกลัวควันคลอยฟ้าไปขาไปขาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์
เฮ้ยอะไรวะจู่ๆมันก็สว่าง No yes sir ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ก็จะมีพวกผลไม้ที่เป็นมือ แต่ละอันก็จะบวกค่าแตกต่างกันนะอาสวัสดี อันนี้ได้ achievement นะถ้ากด ผมได้ achievement ไปแล้วไง ซึ่งนั่นแหละต้นผลไม้มือไม่มีอะไรมาก เราไป battle กันเถอะ <laughs> ซึ่งเอาตรงมันจะไม่มีใครเลยเหรอวะ เอาดี เอ้ย โอ้ my god เธอกะจะต่อข้างใน ซื้อแป้งคนน้อยจังวะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืน
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เพลงคลานดอก
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอ้ยไปตอกไม่ทันไปตอกไม่ทันเนี่ย อ่า reset reset ปาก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  แล้วเขาทำอะไรวะนะ What the heck สงสัยไอคอนเทนต์ตบตีกันมันคงไม่มีนะ กูคงต้องไปปืนใหญ่แล้วล่ะ แล้วจานอยู่ไหน จานจานจาน จาน จานจาน นี่ครับ Welcome to Path of Creation Bro The cake was อะไร
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
สวัสดีแม่กำลังอัดคลิปอยู่
ฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริง
เอาละเราเราต้องกระโดดขึ้นตรงนี้ปึ๊ดเออ เอาละ นี่คือ ที่ที่เรานั้นจะไปตามหาปืนใหญ่ เราไม่ต้องตามหาหรอกปืนใหญ่มันก็อยู่ตรงนี้แหละ Control ใช่ มันจะอยู่ เอ้ย Control นี่ปรับระดับขึ้นลง ขึ้นบนลงล่างปล่อย ปล่อยไปโดนไข่ไหมวะ เราต้องเล็งดีๆและเหนี่ยวไก ปล่อยไปเลย ปึ้งโดนใครไหมวะน่ะ ลูกกระสุนปืนใหญ่กำลัง reload ยิง โดนไหมวะ โดนอะไรไหมวะ มันต้องโดนใครสักคนหนึ่งแล้วล่ะ เอาปิ้วไปเลย ไปไหนวะน่ะเอาโดน โดนด้วย โดนด้วย คืออะไร คือเข้ามาแล้วกด reset รัวๆเนี่ยทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิกรานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเคลงคลานดอกเอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เตรียมละ เตรียมละเตรียมยิงละ โดนไหมวะ ไม่โดน อ๋อ
รับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่
เมื่อกี้ไม่เห็นใครอยู่ตรงนี้ ปื้ม เอ๊ะ แพลตฟอร์มมันอยู่นู่น แล้วก็คนอย่างนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย Cannon bro Cannon bro หน้ามึงต้องกลายเป็นลูกกระสุน
กันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกัน
ไอ้ เอว นี่โดนช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ของกู บินอัดเข้าที่หน้าของมึง
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
บ่ม บ่มโดนไหมวะน่ะ ต้องซูมไปดูแต่มองไม่เห็นวะ
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ่ะ
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ยิงไปเลย ปิ้ว โดนไหมวะน่ะ Rocket Man Rocket Man Rocket Man Rocket เฮ้ยตบ ตบแล้วก็ตับตับตับ กูไม่ได้ใช้ถุงมือหรอก กูได้ตอกคนเนี่ยแหละ ป้าแล้วไปดูถุงมือต่อไปกันเถอะ ดิว Power ห้าสิบ Speed สิบสอง Ability Double Slap Passive ใช่ มันเป็น Passive ติดตัว เมื่อกี้ผมเจอก็กดนักอ้าวไม่ได้กดใช้เหรอได้ เฮ้ยให้กูเล่นสงกรานต์หน่อย มึงไม่ให้กูเล่นสงกรานต์เลยเหรอ ตบ ตบตอนตาย ไม่กูเล่นสงกรานต์บ้าง กูเริ่มปวดหัวกับพวกมึงแล้วนะ เฮ้ย ตบ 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 เฮ้ย เออ เออ กี
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ไปเราไปดูถุงมือต่อไปเหมือนเดิม Diamond Power สี่สิบ Speed สิบสาม Ability The Stone Age ยุคหิน Press E to User ใช่ ความสามารถของมันก็มีแค่นี้แหละ ซึ่งแน่นอน ไอ้กูมาผิดที่ วิว ปึ้ง ตั้มตับ
Me all night. Show me who you are.
Let's go The Stone Egg ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแต่ว่านะ เหมือนถ้าเกิดมีใครตายข้างๆอ่ะ มันจะกลายเป็นหินที่แบบใครเดินเข้ามาแล้วมันจะตายอ่ะ ใช่ไหม แต่ที่ผมดูมานะว่ามันมันจะมี achievement ที่อยู่ในหินสิบชั่วโมง แล้วมันจะได้ลายอนิเมะอะไรสักอย่าง อันนี้ไม่รู้อ่ะ ออก
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมัน
เฮ้ย Intermission
งามแท้
แบบใหม่เหรอ
ไหลลดเลี้ยว
อัปเดตมา
เกลียวเกลียวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้ลง
ว้าว นี่มันอะไรวะเนี่ย ไม่มีคน
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ้าว กูคงไม่ได้ใช้ Stone Age ละ ไป จบคลิป เจอกันคลิปหน้า ไปละ ตบ ตบ ตบ